เอาไปนะเอาไปเลยให้หมดเลยทำยังไงก็ได้ให้กลับมาอยู่กับลูกอ่ะยังไม่อยากตาย
อืม
หมอเขาก็บอกว่าคุณวิศรุตา มันทำอย่างนั้นไม่ได้คุณต้องยอมรับแล้ว เข้าสู่ขบวนการ
รักษา
รักษา
อืม
ตรงนั้นต่างหากที่คุณจะต้องเข้าใจคุณต้องยอมรับแล้วนะคุณ คุณทำแบบนั้นไม่ได้
อืม
มันทำแบบนั้นไม่ได้ มันก็ทรุดลงไปเลย
เงินไม่ใช่ซื้อได้ทุกอย่าง
มันร่วงลงไปเลยหลังจากที่เขาปลุกขึ้นมาแล้ว
อืม
มันร่วงลงไปตัวมันก็ค่อยถอยลงไป ลงไปทำได้ไหมคะ
อืม
จะได้เหมือนจริง
ได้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 อยากจะรู้เหมือนกันเออ
มันก็
หมดแรงเอ้ยหมดแรง
มันก็ลงไปแบบนี้แล้วก็
อ่ะหลุดหมดเลยครับ
ที่บอกว่าตอนนั้นพอรู้ปั๊บบอกว่าชีวิตนี่แบบหมดกำลังใจที่จะอยู่เลยบอกเอาโฉนดมาฉีกเลยนะฮะ
ก่อนจะฉีกเนี่ย เราเข้าใจว่าที่เราบ้ากับชีวิตมาทั้งหมด เราหาเงินเราพยายามจะทำให้เป็นที่ยอมรับของ
สังคม
โลกใบนี้สังคมใบนี้ นี่คือสิ่งที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์
แล้วเราได้แล้วเราได้สิ่งนี้
ต้อง อืมเราได้นะคะเราได้เราก็บ้าทำกันมันมาจริงๆได้สามสิบหกปีไม่ใช่คนรวยแต่มี ไม่ลำบากแล้วเราก็เข้าใจสิ่งที่เราบ้าเนี่ยว่ามันจะตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตทั้งหมดซื้อได้หมด ถ้ามีเงินงั้นมนุษย์ทุกคนจะเข้าใจทุกคนต้องเข้าใจหมดว่าอ๋อถ้าฉันไม่สบายฉันซื้อได้ด้วยเงินโรงพยาบาลไงหมอวิทยาศาสตร์ เราก็เข้าใจแบบนั้นเฮ้อทำไปเลยบุกไปเลยไม่เป็นไรร่างกายรอก่อนหาเงินก่อนมีเงินซื้อได้วิทยาศาสตร์
อืม
พอมาถึงวินาทีนั้นน่ะเราก็บอกหมอว่า หมอ เนี่ยมีเงิน
อืม
ฉันมีเงินเนี่ย
ทำยังไงก็ได้
ที่เนี่ย
อืม
มีโฉนดที่ดินมีอะไรที่มันมี ที่มันมีคุณค่ามีมูลค่ามากมายเนี่ย หมอเอาไปนะเหมือนคนบ้า
อืม
หมอเอาไปนะ เอาไปนะเอาไปเลยให้หมดเลยทำยังไงก็ได้ให้กลับมาอยู่กับลูกอ่ะยังไม่อยากตาย
อืม
หมอเขาก็บอกว่าคุณวิศรุตา มันทำอย่างนั้นไม่ได้คุณต้องยอมรับแล้ว เข้าสู่ขบวนการ
รักษา
รักษา
อืม
ตรงนั้นต่างหากที่คุณจะต้องเข้าใจคุณต้องยอมรับแล้วนะคุณ คุณทำแบบนั้นไม่ได้
อืม
มันทำแบบนั้นไม่ได้ มันก็ทรุดลงไปเลย
เงินไม่ใช่ซื้อได้ทุกอย่าง
มันร่วงลงไปเลยหลังจากที่เขาปลุกขึ้นมาแล้ว
อืม
มันร่วงลงไปตัวมันก็ค่อยถอยลงไป ลงไปทำได้ไหมคะ
อืม
จะได้เหมือนจริง
ได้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 อยากจะรู้เหมือนกันเออ
มันก็
หมดแรงเอ้ยหมดแรง
มันก็ลงไปแบบนี้แล้วก็
อ่ะหลุดหมดเลยครับ
เอาไม่ก็หลุดครับ ไม่ก็หลุดครับนี่นะครับอ่าโอเค อยากอยากอยากฟังเรื่องเอาโฉนดมาฉีก
ค่ะ
โอเคตอนแรกฟังแล้วตกใจโอ้โหฉีกโฉนดเลยเหรอ
แต่อย่าฉีกนะคะพี่มันวุ่นวายมากในการไปทำใหม่เพราะว่ามันไม่ได้ใบเก่าแล้ว
อย่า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 เพิ่งอย่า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 เพิ่ง
มันได้ใบแค่นะ
อย่าเพิ่งเล่าอย่าเพิ่งเล่าอย่าเพิ่งเล่า